ผมไม่เคยเชื่อเลยตอนแรกที่มีคนมาบอกผมว่าอเมริกา back ฮุนเซนผมไม่เชื่อ ผมยังไม่เชื่อด้วยซ้ำไปว่าอเมริกา back ฮุนเซนแต่ผมมองว่าฮุนเซนจีบทรัมป์แล้วก็โน้มน้าวให้ได้บางสิ่งบางอย่าง โดยพร้อมให้หลายสิ่งหลายอย่างต่อทรัมป์แล้วมันแค่ดูเหมือนว่าทั้งหมดนี้มันเริ่ม work จริง ๆ ปัญหาที่มีสำหรับไทยเนี่ยก็คือว่ามัน work ในจังหวะที่กัมพูชาเขารุกรานเราอยู่พอดีไงถ้าทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเวลาที่กัมพูชาไม่ได้รุกรานไทย มันจะไม่เป็นประเด็นใหญ่เท่าที่มันเป็นอยู่ แต่ว่าอย่างไรก็ดีการที่อเมริกา pivot เช่นนี้เนี่ยมันจะมีผลไม่ดีต่อสหรัฐอเมริกาในระยะยาว เพราะว่าสหรัฐอเมริกาก็จะสูญเสียในสิ่งที่จะลงทุนในกัมพูชา คุณจะทำอะไรกับฮุนเซนเนี่ยในที่สุด ถ้าเขาหักจีนได้เช่นนี้เขาหักสหรัฐอเมริกาได้เขาหักมาหมดแล้วฮุนเซนหักคุณทักษิณฮุนเซนหักเขมรแดงเผลอๆก็หักเวียดนามไม่มี loyalty of any kind เลยเหมือนกับที่คุณชูวิทย์เขียนเลย แล้วรายสุดท้ายที่มาเป็นเหยื่อเขาก็คือทรัมป์ ทรัมป์พอพ้นจากตำแหน่งเนี่ยนะฮะฮุนเซนก็ไม่ต้องไว้หน้าสหรัฐ คือผมจะตำหนิประธานาธิบดีสหรัฐด้วยว่าตัดสินใจในรอบนี้เนี่ยไปคบกับคนซึ่งอาจจะดูเหมือนว่าศีลเสมอกัน แต่ผมคิดว่าทรัมป์กับฮุนเซนศีลไม่เสมอกันศีลธรรมของทรัมป์เนี่ยยังสูงกว่านะฮะมันไม่น่าเชื่อแต่ว่าถ้าจะมีคนซึ่งศีลธรรมต่ำกว่าทรัมป์เนี่ยนะฮะผมคิดว่าก็มีและนั่นก็คือฮุนเซนนั่นแหละ เอาจริงแล้วก่อนหน้านี้กัมพูชาก็เตรียมโดนคว่ำบาตรหลายเรื่องนะครับ แต่ว่าหน่วยงานภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงการคลังสหรัฐเนี่ยซึ่งมีชื่อว่า Financial Action Task Force เนี่ยในที่สุดเนี่ยเขาปล่อยฮุนเซนนะครับ อันนี้เป็นเรื่องซึ่งก่อนหน้านี้ผมคิดว่าเขาจะมีการเล่นงานแล้วก็คว่ำบาตรฮุนเซนอย่างหนัก แต่ว่าปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาคว่ำบาตรเฉพาะทรายเพียบนะฮะลายยองแฟตแล้วก็คุณคิมสามคนนี้โดนคว่ำบาตรด้วยการอ้างอิงกฎหมายซึ่งมีชื่อว่า Global Magnitsky Act เนื่องจากมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตการฟอกเงินและการละเมิดสิทธิมนุษยชน โดยเฉพาะในกรณีการหลอกลวงออนไลน์ Scam Centers ศูนย์ scam ต่างๆ Scammer Town ในกัมพูชาเนี่ยซึ่ง Financial Task Force ของสหรัฐภายใต้กระทรวงการคลังเนี่ยเขามีมาตรการที่จะเล่นงานทุกคนทั้งหมดลากไปจนถึงแม้กระทั่งสมเด็จฮุนเซนถ้าเขาจะเล่น แต่ที่เกิดขึ้นก็คือว่า FATF เนี่ย Financial Action Task Force ของคลังสหรัฐถูกเบรกนะฮะไม่ให้เล่นงานฮุนเซนโดยตรงจำได้ไหมฮะ ตอนช่วงซึ่งคนแฉกันเยอะๆ ว่าฮุยวันกรุ๊ปเชื่อมไปถึงฮุนเซนอย่างไร แล้วเสร็จแล้วก็จะมีการเชื่อมธุรกิจที่อยู่ในบ่อนคาสิโนต่างๆ ไปถึงเรื่องของการฟอกเงิน แล้วก็เชื่อมไปถึงแม้กระทั่งกลุ่มซึ่งทำการ cyber attack จากเกาหลีเหนือ ซึ่งขโมยเงินคริปโตมา แล้วก็มีการขโมยเงินจากธนาคารกลางอื่นนะแต่คนละกรณี แล้วเสร็จแล้วก็เอาเงินมาฟอกในกัมพูชาเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นฐานการฟอกเงินฐานการทำ call center หลอกลวงประชาชนในเอเชียเนี่ยมันก็เชื่อมกลับมาที่กัมพูชา แล้วตอนนั้นที่มีการแฉกันเนี่ยก็มีการแฉได้ว่าสหรัฐอเมริกามีรายงานโดยที่ New York Times เขาก็บอกว่ารัฐบาลสหรัฐเนี่ยเล็งที่จะลงโทษคนบุคคลต่างๆ เหล่านี้ในกัมพูชามานาน ซึ่งก็อยู่ในระบอบฮุนเซน วันนี้พอสหรัฐแสดงท่าทีที่จะคบหาสมาคมคนในระบอบฮุนเซนในรอบนี้แล้วก็อาจจะยอมได้รับการเชื้อชวนให้มาตั้งฐานทัพ หรืออย่างน้อยอาจจะมาเช่าฐานทัพเรียมใช้ แล้วก็เฉลิมฉลองการที่เคยสถาปนาความสัมพันธ์ย้อนกลับไป 75 ปีที่แล้ว แล้วก็จะมีการซ้อมรบร่วมกัน ซึ่งเป็นการซ้อมรบ Angkor Sentinel นะซึ่งหยุดไปมาเป็นเวลา 8 ปีแล้วหลังจากปี 2017 เนี่ยการที่จู่ๆเขามารื้อฟื้นในเวลานี้มันเลยทำให้ผมมานั่งขุดไงว่า เฮ้ย ตกลงแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ในแต่ละระดับของฮุนเซนเนี่ยเขาโดน Financial Action Task Force ของคลังสหรัฐเนี่ยเล่นงานหรือไม่ สรุปก็คือข้อมูลเป็นดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือ FATF เนี่ยเคยขึ้นบัญชีกัมพูชาใช่นะฮะเป็นบัญชีเรียกว่าบัญชีเทานะฮะบัญชีซึ่งเตรียมลงโทษเจ้าหน้าที่ทั้งรัฐบาลแล้วก็ในฐานปฏิบัติการต่างๆนะครับก็คือเล่นงานคว่ำบาตรห้ามเดินทางเข้าสหรัฐอะไรประมาณนี้ซึ่งขึ้นบัญชีเทากัมพูชาไว้เมื่อปีคศ 2019 จนถึงปี 2023 แต่ปรากฏว่าในเดือนกุมภาพันธ์ 2023 เนี่ยบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น และนั่นก็คือจู่ๆเนี่ยกัมพูชาถูกถอดออกจาก Grey List นะฮะมันไม่ใช่ Black List นะฮะมันคือ Grey List ก็คือกัมพูชาถูกยกระดับอัปเกรดให้หลุดออกจากประเทศซึ่งถูกหมายหัวไว้ว่าจะโดนเล่นงานโดย FATF FATF เนี่ยเล่นงานได้หลายอย่าง สมมุติว่าคุณมีบัญชีเงินทอง ซึ่งฝากไว้ในหลายประเทศ โดยเฉพาะถ้าในประเทศในโลกตะวันตก และเป็นธนาคาร ซึ่งสหรัฐอเมริกามีอำนาจในการควบคุมเนี่ยเขาก็อายัดทรัพย์สินของคุณได้นะฮะแล้วคนซึ่งเคยโดนเล่นงานก็จะเป็นเฉพาะคนซึ่งเคยใกล้ชิดกับฮุนเซน แต่ว่าตัวฮุนเซนเองไม่เคยโดนเล่นงาน ที่น่าสนใจก็คือว่าในเดือนมกราคม 2023 ใน FATF ของคลังสหรัฐเนี่ยส่งทีมมาตรวจสอบที่กัมพูชา แล้วก็ได้เข้าพบสมเด็จฮุนเซนด้วย แล้วก็เดือนกุมภาพันธ์ปี 2023 ใน FATF เนี่ยถอดกัมพูชาออกจาก Grey List หลังจากที่ทีมงานได้ส่งตัวแทนเข้าไปพบสมเด็จฮุนเซนในเดือนมกราคมเนี่ยพอเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยถอดออกจาก Grey List โดยทันที เพราะว่าอ้างว่ากัมพูชาปฏิรูปเงื่อนไขอย่างครบถ้วนตามที่ FATF ขอไป ย้อนกลับไปในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2019 เนี่ย FATF ขึ้นบัญชีประเทศซึ่งมีความบกพร่องเชิงกลยุทธ์หรือ Grey List สำหรับกัมพูชาเหตุผลหลักก็คือการบังคับใช้กฎหมายต่อต้านการฟอกเงินนั้นยังอ่อน การขาดการดำเนินคดีเกี่ยวกับการฟอกเงิน แล้วก็การที่มีความเสี่ยงจากคอร์รัปชันและอาชญากรรมข้ามชาติ คือ Financial Action Task Force เนี่ยหรือคณะทำงานเฉพาะกิจเพื่อดำเนินการด้านการเงินไม่ได้มุ่งเป้าไปที่ตัวบุคคล สมเด็จฮุนเซนโดยตรง แต่ประเมินระดับประเทศ แล้วก็เตรียมที่จะเสนอมาตรการลงโทษ สรุปนิดหนึ่งนะฮะก็คือว่า FATF เนี่ยขึ้นบัญชี Grey ไว้ แต่ว่าเมื่อเข้าพบฮุนเซนในปี 2023 ในเดือนมกราคมเนี่ยพอถึงเดือนกุมภาพันธ์จู่ๆก็โดนถอดออกโดยทันที ก็นี่มันก็มีคำถามมาว่าเกิดอะไรขึ้นคำตอบก็คือว่ามันเป็นไปได้ว่ากัมพูชาเลิกการเป็น scammer center เลิกการปล่อยให้มี scammer town แล้วก็ไม่ปล่อยให้มีพฤติกรรมในการฟอกเงิน ไม่ปล่อยให้มีการเป็นพื้นที่พักพิงของแหล่งอาชญากรคริปโตนะฮะซึ่งก็มี หรือบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นโดยที่ฮุนเซนเองเนี่ยให้บางสิ่งบางอย่างให้ offer บางสิ่งบางอย่างกับรัฐบาลสหรัฐ ไปที่ระดับผู้บริหารของรัฐบาลสหรัฐ คืออันนี้มันเป็นอะไรซึ่งน่าตั้งข้อสังเกตอย่างมากว่าความพร้อมของฮุนเซนในการที่จะเริ่มประจบ แล้วก็วิ่งเข้าหาสหรัฐเพื่อผลประโยชน์เนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่จีนนั้นเริ่มเล็งเห็นแล้วว่าทุนสีเทาจากจีน ซึ่งเข้าไป operate ในกัมพูชาเนี่ยมันทำให้ประเทศจีนเสียภาพพจน์ แล้วผมพูดตามตรงผมเชื่อว่าจีนเขาอ่านทิศทางว่าฮุนเซนเนี่ยแหละเตรียมที่จะบุกรุกรานประเทศไทยในบางพื้นที่ และจีนไม่ต้องการมีส่วนร่วมในการที่จะถูกมองว่าให้อาวุธประเทศซึ่งทำเช่นนั้น เพราะว่ามันจะทำให้จีนเสียชื่อเสียง เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นชัดเจนก็คือว่าความที่ทรัมป์เป็นคนซึ่งไม่คำนึงชื่อเสียงของประเทศเนี่ยเขาอาจจะพร้อมทำดีลอะไรสักอย่างจากกัมพูชา แล้วก็จะเปิดทางให้กัมพูชาเอาไปอ้าง หรือแม้กระทั่งเปิดทางให้กัมพูชานำไปคิดพินิจพิจารณาว่าเฮ้ยเขามี backing ใหญ่ ผมไม่เคยเชื่อเลยตอนแรกที่มีคนมาบอกผมว่าอเมริกา back ฮุนเซนผมไม่เชื่อ ผมยังไม่เชื่อด้วยซ้ำไปว่าอเมริกา back ฮุนเซนแต่ผมมองว่าฮุนเซนจีบทรัมป์แล้วก็โน้มน้าวให้ได้บางสิ่งบางอย่าง โดยพร้อมให้หลายสิ่งหลายอย่างต่อทรัมป์แล้วมันแค่ดูเหมือนว่าทั้งหมดนี้มันเริ่ม work มันเริ่ม work จริง ๆ ปัญหาที่มีสำหรับไทยเนี่ยก็คือว่ามัน work ในจังหวะที่กัมพูชาเขารุกรานเราอยู่พอดีไงคือถ้าทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเวลาที่กัมพูชาไม่ได้รุกรานไทย มันจะไม่เป็นประเด็นใหญ่เท่าที่มันเป็นอยู่ แต่ว่าอย่างไรก็ดีการที่อเมริกา pivot เช่นนี้เนี่ยมันจะมีผลไม่ดีต่อสหรัฐอเมริกาในระยะยาว เพราะว่าสหรัฐอเมริกาก็จะสูญเสียในสิ่งที่จะลงทุนในกัมพูชา คุณจะทำอะไรกับฮุนเซนเนี่ยในที่สุดเนี่ยนะฮะเขาก็ทรยศสหรัฐในเมื่อเขาหักจีนได้ ถ้าเขาหักจีนได้เช่นนี้เขาหักสหรัฐอเมริกาได้เขาหักมาหมดแล้วเนี่ยฮุนเซนหักคุณทักษิณฮุนเซนหักเขมรแดงฮุนเซนเผลอๆก็หักเวียดนาม คือไม่มี loyalty of any kind เลยเหมือนกับที่คุณชูวิทย์เขียนเลย แล้วรายสุดท้ายที่มาเป็นเหยื่อเขาก็คือทรัมป์แล้วทรัมป์พอพ้นจากตำแหน่งเนี่ยนะฮะฮุนเซนก็ไม่ต้องไว้หน้าสหรัฐ คือผมจะตำหนิประธานาธิบดีสหรัฐด้วยว่าตัดสินใจในรอบนี้เนี่ยไปคบกับคนซึ่งอาจจะดูเหมือนว่าศีลเสมอกัน แต่ผมคิดว่าทรัมป์กับฮุนเซนศีลไม่เสมอกัน ผมคิดว่าศีลธรรมของทรัมป์เนี่ยยังสูงกว่านะฮะมันไม่น่าเชื่อแต่ว่าถ้าจะมีคนซึ่งศีลธรรมต่ำกว่าทรัมป์เนี่ยนะฮะผมคิดว่าก็มีและนั่นก็คือฮุนเซนนั่นแหละนะฮะ